สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เต้เปิดแผน สอง ปีครึ่งดูแลแม่แตงโมอย่างดีคิดเหมาร้านให้โชว์ลูกคอทุกสัปดาห์ นางพนิดาศิรยุทธโยธินเริ่มมีความมั่นใจอย่างมากแล้วว่าคดีแตงโมนิดาลูกสาวผู้ล่วงลับวัย สามสิบเจ็ด ปีเป็นคดีฆาตกรรมหลังจากได้มีการเปลี่ยนย้ายทีมทนายความชุดใหม่จากทนายเดชามาเป็นทีมกฎหมายพรรคไทยศรีวิไลโดยมีสสเต้หัวหน้าพรรคและนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ให้การสนับสนุนเต็มที่หลังจากการประกาศเปลี่ยนทนายแม่ได้ไม่นานสสเต้เปิดเผยถึงการดูแลแม่พนิดาโดยวางแผนช่วยดูแลแม่จากนี้ไปอีกสองปีครึ่งเพราะคดีน่าจะสิ้นสุดศาลชั้นต้นในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลอุทธรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และศาลฎีกา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งระหว่างนี้จะส่งคนไปคุมพื้นที่บ้านแม่เพิ่มอีกสองคนพร้อมทั้งมีรถรับส่งให้ตลอดมีคนดูแลให้ทั้งหมดด้านประเด็นที่มีภาพไปร้องเพลงกับคุณแม่เพราะแม่ชวนไปจากนี้จะนัดไปร้องเพลงทุกสัปดาห์แต่จะเป็นการไปร้องในร้านที่คนไม่เยอะเราจะได้ร้องกันหลายเพลงถ้าคนเยอะอาจจะแย่งกันคนเรามันต้องร้องเพลงมีดนตรีในหัวใจเป็นการผ่อนคลายเพราะเราก็เครียดหลายเรื่องด้วยกันจากนี้อาจจะหาคนรุ่นราวคราวเดียวกันมาร้องกับคุณแม่เชื่อว่าจิตใจแม่จะดีขึ้นก่อนที่ล่าสุดนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์จะได้อัปเดตว่าขณะนี้คุณแม่มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้คุณแม่มีความสงสัยเคลือบแคลงใจบางอย่างแต่พูดไม่ได้หาคำตอบไม่ได้ไม่ได้ไปปรึกษากับใครนั้นทำให้แม่ค่อนข้างเครียดแต่พอได้มาเจอกับทีมของตนคุณแม่ก็เริ่มดีขึ้นนอกจากนี้ยังตกลงกับคุณแม่ว่าจะพาไปร้องเพลงทุกสัปดาห์การร้องเพลงจะเป็นการเหมาร้านเพื่อไม่ให้คุณแม่ต้องรอคิวร้องเพลงนาน ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ